รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
งามกว่าดึงเด้อ 2-0 เด้อ
มานักเรียนจัดแถว เร็ว เร็ว เร็ว
แต่งกายเรียบร้อย
ศึกษาต้องความลบ
ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ชั่วโมงแรกของการเรียนครูจะมาสอนเรื่อง การเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับครูจะไม่สอนไม่นับไม่นานแต่ครูก็จะไปแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะครับนายจุลชัยทำไมแต่งกายไม่เรียบร้อยเนี่ย
ตื่นสวยครับ
ไปทำอะไรมา
นอนดึกครับ
นอนดึกไปทำอะไรถึงนอนดึก
เล่นเฟซบุ๊กครับ
แหมได้พื้น10
10แล้วป่ะครับ
10เร็ว
เอ๊ะสองสาม
นี่คือตัวอย่างของการแต่งกายไม่เรียบร้อยนะครับเอาลุกลุกลุก
เอ้ยโก้
แจ็คแจ็ค
ฮอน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 อะไร
โอ้ย
โอ้ยเร็วเร็วเร็วฮอนแดดฮอนแดด
โอ้อ๋อตีกูมัดมัดดอกยางมัด
โอ้ย
สู้ไปบอกคู่เลยป่ะสู้สู้
มีนักเรียนพร้อมแล้วเหรอ
บอกคู่ไปทัด
พร้อมที่สอบแล้ว
บอกกล้าบอกเลยนี่
มันร้อนครับทำโดมให้หน่อยครับ
ทำโดม
กีฬาอื่นเขามีโดมหมดแล้วทำไมกีฬาตะกร้อเราไม่มีโดมครับอาจารย์มันร้อนครับ
อ๋อโดมตะกร้อนะเดี๋ยวครูจะไปขอกับท่านผอให้นะครับ เพราะว่าครูก็ไม่มีงบประมาณจะมาทำเอง ต้องมีงบประมาณจากทางนะครับ เดี๋ยวครูจะไปคุยกับผอให้
ครับครับผม
ขออนุญาตครับท่านขออนุญาตครับท่าน
เอาเชิญนั่งมีอะไรวิชา
ท่านครับพอดีผมจะมาปรึกษากับท่านนะครับ
เรื่องอะไร
เรื่องการทำโดมตะกร้อครับเพราะพอดีเด็กเขาเวลาเขามาเรียนนี่เขาเจอแสงแดดแล้วเขาร้อนไม่มีสมาธิในการเรียนเลยครับท่าน
อยากได้โดมตะกร้อใช่ไหม
ครับผมอยากมีโดมสักโดมเผื่อกันแดดให้เด็กบ้าง
งั้นเดี๋ยวผมลองคุยในที่ประชุม เดี๋ยวผมให้คำตอบคุณอีกทีแล้วกัน
ครับท่านครับขอบคุณครับท่าน
เชิญนั่งครับ ครับสำหรับวันนี้ครับที่นัดมาประชุมกันก็คือ ทางท่านอาจารย์อนุชา ได้เสนองบโครงการจัดทำโดมตะกร้อขึ้นมาครับ มีใครมีข้อเสนออะไรเพิ่มไหมครับ
ก็ไม่มีนะครับท่าน
พอดีผมคุยกับส่วนกลางแล้วเขาบอกว่าจะช่วย โรงเรียนเราอย่างเต็มที่ ถ้าใคร มีความสนใจหรือมีความเห็นด้วยกับโครงการนี้ ขอให้ยกมือขึ้นครับ ครับงั้นสรุปเลยนะครับ ก็คือเราจะทำโดมอเนกประสงค์ทำตะกร้อนะครับ งั้นวันนี้ผมขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่มาประชุมในวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณประดิษฐ์
สวัสดีครับท่าน ท่านมีอะไรผมรับใช้ครับ
ว่างหรือเปล่า เข้ามาหาผมหน่อยดิ
งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปหาครับท่าน ขออนุญาตครับท่าน สวัสดีครับท่าน
เอาเชิญนั่งคุณประดิษฐ์
ขอบคุณครับ ท่านเรียกผมมาหาท่านมีธุระอะไรครับ
ผมว่ามีงานให้คุณทำอ่ะ
งานอะไรครับท่าน
พอดีทางโรงเรียนจะสร้างโดมตะกร้อน่ะขอให้งบมาล้านหนึ่งคุณพอจะทำได้ไหม
ทำได้ครับท่าน
ส่วนเรื่องเงินน่ะ เราให้คุณกันอีกที
โอเคครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
ยินดีที่ได้ร่วมงานเช่นกันครับท่าน ผมดังนั้นผมลาครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มอง
โอเค
สวัสดีครับท่าน
เอาสวัสดีคุณประดิษฐ์
คือผม มาขอเบิกตังค์เพิ่มนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ใช้จ่ายของเราก็ยังไม่เพียงพอนะครับท่าน
เอาก็ผมให้คุณไปแล้วไงเงิน200,000ไม่พอหรือ
ยังไม่พอครับ มันยังขาดอุปกรณ์อีก นิดหน่อยครับ ที่จะมาใช้ในการเทพื้นนี่ครับ
อันนั้นมันเรื่องของคุณผมให้คุณไปแล้วเงินน่ะผมไม่มีให้อีกนะ
ถ้าท่านไม่ให้เงินผมอีกถ้างั้นงานของเราคงจะได้ยุติไปเพียงแค่นี้นะครับท่าน
ก็แล้วแต่คุณถ้าไม่กลัวผมฟ้องคุณอ่ะ
เดี๋ยวท่านจะรู้ว่าใครฟ้องใครครับ ผมไปแล้วครับ
สวัสดีครับคุณพอ
สวัสดีครับ
พอดีว่าผม เป็นส่วนกลาง
ครับผม
มีคนร้องเรียนคุณว่า
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับท่าน
มันมีโครงการหนึ่งที่เขาร้องเรียนว่าคุณได้ ฉ้อโกง
โครงการอะไรครับท่าน
โครงการสร้างสนามตะกร้อ นะครับ
จริงหรือเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
มีคนร้องเรียนไปทางท่านชูวิทย์ เลยส่งผมมาจากส่วนกลางตอนนี้ผมกำลังติดลบอยู่ยุโรป ผมเป็นคนล่ม นี่คือเอกสาร
แล้วคุณมีหลักฐานอะไรครับ
นี่ครับผม
นี่คุณจะหมายถึงให้ผมทำยังไง
ทางท่านชูวิทย์ได้กับชับผมมาว่า คุณต้องโดน ย้ายไม่งั้นก็ไล่ออก อีกประมาณ 2-3 วันผมจะให้คำตอบคุณอย่างแน่ชัด